ในหัวข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสเปกตรัมของอะตอมของก๊าซ จำเกี่ยวกับเรื่องสเปกตรัมของแสงได้ไหมเอ่ย สเปกตรัมของแสงก็คือการกระจายแสงในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ออกเป็นแถบสีหลายๆสีแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าแสงขาวเนี่ยปกติมันจะประกอบไปด้วย แสงที่มีความยาวคลื่นต่างๆกันอีกหลายเส้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแสงขาวเนี่ยเกิดการหักเหในตัวกลางนะคะ มันก็จะทำการ กระจายตัวสเปกตรัมของแสงออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองรูปนี้ อย่างเช่นแสงขาวถ้ากระทบหยดน้ำนะคะ มันก็จะเกิดการหักเหสะท้อนกลับ แล้วก็กระจาย แสงออกมาเป็นสเปกตรัมของแสงเกิดเป็นรุ้งกินน้ำแบบนี้นะคะ หรือว่าเวลาแสงขาวไปกระทบตัวกลางใดๆที่เป็นตัวกลางโป่งเนี่ยโป่งแสงเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดการหักเหได้ไม่เท่ากันในแต่ละแสงความยาวคลื่นก็ทำให้เราเห็นสเปกตรัมของแสงออกมานั่นเองนะคะ ทีนี้มันก็มีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสเปกโตรมิเตอร์นะคะ จะทำหน้าที่กระจายแสงนะคะ คล้ายๆกับปริซึมเลย ถ้าเกิดว่าเรามีซอสที่ให้แสงออกมานะคะ อย่างเช่น ไส้หลอดไฟอันนี้เนี่ยมันจะเปล่งแสง ให้รังสีแสงขาวออกมา ถ้าเกิดว่าเอาแสงขาวที่ได้จากหลอดไฟอันนี้เนี่ยไปผ่านเครื่องที่เป็นเครื่องสเปกโตรมิเตอร์เนี่ย มันก็จะทำการกระจายแสงขาวออกมาเป็นสเปกตรัมต่อเนื่องเหมือนกับเวลาที่แสงผ่านปริซึมเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนซอสจากแสงขาวเนี่ย เป็นแก๊สชนิดหนึ่งแล้วทำให้แก๊สเนี่ย เกิดความร้อนขึ้นนะคะไปทำให้แก๊สเกิดความร้อนมันก็จะทำการเปล่งรังสีออกมา ทีนี้รังสีที่เราได้ออกจากก๊าซร้อนเนี่ยค่ะ ถ้าเรานำไปผ่านเครื่องสเปกโตรมิเตอร์ พบว่ามันจะให้ลักษณะเป็นสเปกตรัมที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ เป็นเส้นสีต่างๆแบบนี้ เราเรียกสเปกตรัมของ ลักษณะนี้ว่าสเปกตรัมของการเปล่งแสงหรือ emission spectrum นะคะ และถ้าเราทำการทดลองอย่างหนึ่ง นะคะ โดยที่นำเอาก๊าซตัวเดิมเนี่ย แต่ทีนี้ไม่ได้ทำให้ร้อนละ เป็นก๊าซเย็น จากนั้นเอาแสงที่เกิดจากซอสตัวหนึ่งเนี่ย ผ่านตัวเนี้ยเข้าไป ผ่านแก๊สเย็นตัวนี้เข้าไป แสงขาวตัวเนี้ย เวลาผ่านแก๊สเย็นแล้ว มันจะให้สเปกตรัมในลักษณะนี้ก็คือเป็นสเปกตรัมต่อเนื่อง แต่ว่ามีแถบบางแถบ บางช่วงความยาวคลื่นเนี่ยหายไป เราเรียกสเปกตรัมแบบนี้ว่าสเปกตรัมการดูดกลืนนะคะ นั่นหมายถึงว่าตัวแก๊สเย็นชนิดนี้ มันจะมีการดูดกลืนรังสีบางช่วงไว้นั่นเองนะคะ และถ้าแก๊สร้อนที่ทำการทดลอง แบบนี้นะคะ กับแก๊สเย็นตัวนี้มันเป็นแก๊สตัวเดียวกัน เราจะพบว่าก๊าซที่มันเป็นสเปกตรัมของการเปล่งแสงกับ ตัวสเปกตรัมที่เป็นแบบดูดกลืนเนี่ยแถบสีตัวเนี้ยมันจะตรงกับแถบมืดตัวนี้พอดี เส้นสเปกตรัมที่ปล่อยออกมาจากอะตอมของก๊าซไฮโดรเจนนะคะจะมีลักษณะง่ายสุดก็คือประกอบไปด้วยสเปกตรัม4เส้นนะคะ และ ถ้าทำการทดลองต่อไปอีกโดยที่เปลี่ยน ก๊าซตัวที่ absorb เนี่ยเป็นก๊าซชนิดต่างๆเช่นปรอทหรือนีออนเนี่ยก็จะพบว่าสเปกตรัมที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีลักษณะเฉพาะตัว ถ้าแต่ละชนิดเนี่ยจะให้เส้นสเปกตรัมออกมาไม่เหมือนกันเลยนะคะเราจึงสามารถใช้ลักษณะเฉพาะแบบนี้ ไปทำนายได้ว่าก๊าซ อันโนนที่สมมุติเราไม่ทราบเนี่ยนะคะ ถ้ามันให้สเปกตรัมออกมาในลักษณะความยาวคลื่นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นธาตุชนิดใดนะคะ ตัวลักษณะเส้นแบบนี้นะคะ ของไฮโดรเจน ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อโยฮันบาเมอร์เนี่ยค่ะ เขาได้คิดสมการที่ใช้ทำนายค่าความยาวคลื่นของเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนได้อย่างถูกต้องนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะถ้าเป็นสเปกตรัมของแสงสีแดงเนี่ยสมการที่เขาคิดค้นขึ้นเนี่ยก็อธิบายได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นที่ค่าความยาวคลื่น 656.3 นาโนเมตรนะคะหรือถ้าเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะเกิดที่ค่าความยาวคลื่น 486.1 ถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินก็เกิดขึ้นที่ความยาวคลื่น 434.1 สีม่วงก็เกิดที่ 410.2 กลุ่มของเส้นทั้งหมดนี้นะคะที่ได้ค้นพบจากไฮโดรเจนเนี่ยก็เลยถูกเรียกว่าอนุกรมของบาลเมอร์นะคะ ต่อมาสมการของบาลเมอร์เนี่ยก็ได้ทำการแก้ไขบางส่วนนะคะโดยโยฮันเนส ลิดเบิร์กเพื่อให้ได้สมการที่แม่นยำมากขึ้นนะคะก็คือสมการนี้ 1 ส่วนแลมดานะคะซึ่งเป็นค่าของความยาวคลื่นของไฮโดรเจนเนี่ย จะเท่ากับค่าคงที่ RH ซึ่งเรียกว่าต่อมาเรียกว่าค่าคงที่ของลิดเบิร์กเนี่ยนะคะ ค่าคงที่นี้จะคูณอยู่กับวงเล็บ1ส่วน2ยกกำลัง2ลบ1ส่วน n ยกกำลัง2นะคะ โดยที่ค่า n เนี่ยจะเป็นค่าที่เป็นเลขจำนวนเต็ม ในอนุกรมของบาลเมอร์ค่า n จะเริ่มตั้งแต่3 4 5 เป็นต้นไปนะคะ โดยที่ถ้าแทนค่า n ด้วยค่า 3 4 5 6 เนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้เส้นสีแดงได้ความยาวคลื่นของเส้นสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินสีม่วงได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า เราแทนคือตำแหน่ง n เนี้ย ด้วยค่า infinity จะทำให้เราได้เส้นความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดนะคะ ก็คือค่า 364.6 นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถือเป็นข้อจำกัดของอนุกรมนะคะ ของบาลเมอร์นั่นเอง ต่อมานะคะก็ได้มีการ นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการค้นพบสมการเพิ่มเติมนะคะ เพื่อใช้ทำนายเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนในช่วงอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อนุกรมของไลมานที่ทำนายเส้นสเปกตรัมในช่วงรังสี UV หรือ อนุกรมของพาเชน อนุกรมของแบทเกตอนุกรมของฟูลเนี่ยที่สามารถใช้ทำนายเส้นสเปกตรัมในช่วงรังสีอินฟราเรดได้นะคะ โดยที่ถ้าดูจากสมการนะคะ จะเห็นว่า สมการของทุกคนเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายกันหมด และก็จะต้องคูณด้วยค่าคงที่ริดเบิร์กเหมือนกันนะคะ ส่วนค่า n เนี่ยก็จะเป็นค่าจำนวนเต็มที่เป็นเลขจำนวนน้อยๆ แต่ว่าค่า n ของแต่ละอนุกรมเนี่ยมันจะเริ่มด้วยตัวเลขที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นของไลมานก็จะเริ่มที่ n เท่ากับ 2 3 4 เป็นต้นไป ของพาเชนก็จะเริ่มที่ 4 5 6 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะสามารถทำนายช่วง สเปกตรัมที่เกิดจากไฮโดรเจนในแต่ละช่วงที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณนะคะ โจทย์นี้บอกว่าให้หาความยาวคลื่นแสงในอนุกรมบาลเมอร์เส้นที่ 1 และเส้นที่ 2 นะคะ ตัวอนุกรมบาลเมอร์นะคะก็คือ 1 ส่วนแลมดาเนี่ยเท่ากับค่าคงที่ริดเบิร์กนะคะคูณกับวงเล็บ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 2 ลบ 1 ส่วน n ยกกำลัง 2 โดยที่เงื่อนไขของค่า n ก็คือเริ่มตั้งแต่ 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราลองมาหาเส้นที่ 1 กันก่อนนะคะสำหรับเส้นที่ 1 นะคะก็คือจะเป็นเส้นที่ค่า n มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ก็แทนที่ค่าคงที่ริดเบิร์กลงไปนะคะ แล้วก็แทนค่า n ตรงนี้เท่ากับ 3 นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการแก้สมการนะคะ เพื่อที่จะหา ค่าแลมดาหรือความยาวคลื่นตรงนี้ออกมานะคะ โดยที่ 1 ส่วนแลมดาเนี่ยก็จะได้ 1.524 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ ถ้าต้องการหาแลมดาก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ 656.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 เมตรนะคะ หรือว่า 656.3 นาโนเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่ง ตัวค่าความยาวคลื่นตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรากลับไปดูตรงเส้นสเปกตรัมของ ธาตุไฮโดรเจนนะคะ ของก๊าซไฮโดรเจน เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันก็คือค่าความยาวคลื่นของแสงสีแดงนั่นเองนะคะ ส่วนความยาวคลื่นแสงในอนุกรมบาลเมอร์เส้นที่2นะคะ เส้นที่2ก็คือจะต้องแทนค่า n ลงไปเท่ากับ4นะคะ เพราะฉะนั้นก็แทนค่าต่างๆลงไปเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ตรง n ตรงนี้ก็แทนลงไปเป็น4นะคะ จากนั้นก็จัดการทำการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะได้ตัวค่าความยาวคลื่นเส้นที่2ในอนุกรมบาลเมอร์เนี่ยออกมาอยู่ที่ 486.1 นาโนเมตรนะคะ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับความยาวคลื่นของสเปกตรัมที่เป็นแสงสีเขียวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะบอกว่าให้ลองหาความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดและยาวที่สุดในอนุกรมไลมานนะคะ สำหรับอนุกรมไลมานนะคะก็จะมีสูตรการหาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือค่าที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยจะเป็น1ลบ1ส่วน n ยกกำลัง2นะคะ โดยที่ค่า n เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 2 3 4 เป็นต้นไปนะคะ ถ้าเราต้องการหาความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดนะคะ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องแทนค่า n ตรงเนี้ย ด้วยค่า infinity นะคะ เพราะฉะนั้นตรง n เนี่ยถ้าถูกแทนด้วย infinity ตรงนี้มันจะเป็น 1 หาร infinity ซึ่งจะทำให้พจน์หลังเนี่ยมีค่ากลายเป็น0นะคะ เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยก็จะหาได้จาก lambda เท่ากับ 1 ส่วนค่าคงที่ริดเบิร์กเลยนะคะ ก็คือกลับเศษเป็นส่วนจากตรงนี้เนี่ย ก็จะได้ค่า lambda ออกมาอยู่ที่ 91.2 นาโนเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงความยาวคลื่นของสเปกตรัมของไฮโดรเจนที่อยู่ในช่วงรังสีอุลตราไวโอเลต ส่วนความยาวคลื่นที่ยาวที่สุดในอนุกรมไลมานนะคะ จะหาได้จากการแทนค่า n เท่ากับ 2 ลงไป นะคะ ก็คือแทนค่า n เท่ากับ 2 ลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็คำนวณออกมานะคะ ก็จะได้ว่าตัวความยาวคลื่นที่ยาวที่สุดในอนุกรมไลมานจะมีค่าเท่ากับ 125.1 นาโนเมตร ซึ่งก็ยังคงอยู่ในช่วงรังสี UV นั่นเองค่ะ